อ้าว แม่ใหญ่แต่คือบ่ขายยำแหนมมื้อเนี่ย บ่ หากินยำแหนมจนเหงือกแห้งหมดแล้วเนี่ย คุกกี้ เรียกคุกกี้ดิ มันชื่อคุกกี้นั่นน่ะ
เดี๋ยวจอดท่าเรือข้างหน้าด้วยนะคะ
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ หญิงสาวคนที่เพิ่งลงบางพลัด ขึ้นจากบางรัก ส่งเธอหลัดหลัด เธอลงบางพลัดแล้วลืมกระเป๋า ตรวจดูกระเป๋าพบเงิน 100 บาท ตั๋วจำนำขาดไม่ส่ง
สองยายหลาน
บัตรประชาชน บอกภูมิลำเนา ยังเป็นนางสาว แถมงามโสภา บ้านอยู่บุรีรัมย์ อำเภอนางรอง ชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา และมีจดหมายคอยบอกเลิกรา มีผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชกเปียกชื้น เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ ได้ฟังเพลงพี่รีบมาเอาคืน จะจอดรอปากซอย รอคอยควันยืน เพื่อเอากระเป๋า
พี่คุกมานี่แล้ว
สมปอง สมปองเอ้ย ลืมกระเป๋า
เอา เป็นบ้าแล้วบัดนี้ ย่านฮอดพ่อตัวเอง
จะได้เจอหรือเปล่า
คุณเฮ็ดอีหยังมันน่ะ
บ้านอยู่บุรีรัมย์
คุณ
อำเภอนางรองชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา
ไปแล้วนะ
และมีจดหมายชายบอกเลิกรา มีผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชกเปียกชื้น เธอลืมกระเป๋าไว้
คุกกี้
ได้ฟังเพลงพี่รีบมาเอาคืน
คุกกี้ คุกกี้มา
ปากซอยรอคอยควัน
คุณเอาลูกไปมัดไว้นะ
เพื่อเอากระเป๋ามาคืนสม
พี่จะโดนมัดแล้วนะ
ปอง
ฮะ พี่จะโดนมัดแล้ว
กี้จะโดนมัดแล้วคุกกี้ไปเห่าน้อง ไม่ไป ไม่ไป มาแล้วเร็วเร็ว
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่
มาละยิ้ม
ได้ฟังเพลงพี่รีบเอาคืน
ยิ้มเร็ว
จะจอดรอปากซอยรอคอยควันยืน เพื่อเอากระเป๋ามาคืนสมปอง
ไป เธอลืมกระเป๋าไว้ใน เอาแล้วแล้วตึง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 เร็วเร็ว ตึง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  เออเอาลงสิ เอาลงสิ เอาลงรถเข็นกูสิ
บ่เอาแถมเลย